Good morning cow. สวัสดีค่ะคุณ cow ไปไหนกันคะเนี่ย Where are you going, cow? Go see cow, go see cow. โอ้มีตั้งหลายตัว How many? One, two, three, four, five, six. หกตัวเนี่ย โอ้โอ้ They not eat our grass, they eat on the other side. Good, eat ไปเลย กินให้เกลี้ยงๆอ้าวหาไม่เจอ อ้าว not there. เช้าวัน Sunday. Sunday is a holiday. Holiday วันเข้าพรรษา cow เข้าพรรษาด้วยไหมโอ้ มันเข้าไปกินในนี้แล้ว Yeah. นี่เขาเข้ามาตรงใกล้ๆ แนวบ้าน ว้าว It's okay, it's okay. ไม่ว่า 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 You can go ahead, enjoy, enjoy ไปเลย enjoy ไปเลย eat, eat, eat. โอ้ ก็เอาทั้งกองมาสะตั้งไว้เลยเนี่ย Look at that. Hey กินเลยจ้ะ ไม่ว่า ไม่ว่า Good morning Sunday July 29 แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันแรกเข้าพรรษาจ้า The cow is เข้าพรรษา yeah ขาดตัวไหม มีทั้งหมดเท่าไหร่สองหกตัวนะ มาครบนะคะอ้าวว้าว เข้าพรรษาเราแชร์อาหารกันนะ อันนี้ cow ในหมู่บ้านเกษตร เกษตรพัฒนาค่ะ very strange เนาะ เดินมากินหญ้าถึงในหมู่บ้านเลยนะคะเนี่ย แสดงว่าเราก็อยู่กลางทุ่งกลางนา เหมือนที่เราเคยอยู่กันเนาะ ที่เขาเคยอยู่ นี่ที่ของเขาอะคะอ๋อ Go see cow, go see cow. กลางทุ่งกลาง